สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรมาแบ่งปันวิธีทำดอกพุดซ้อนสีทูโทนแบบที่2นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูริบบิ้นกันค่ะ ใช้ริบบิ้น4เส้นค่ะ ยาวอยู่ที่ 40-45 เซนติเมตรค่ะ เป็นริบบิ้นเบอร์2ค่ะ แล้วก็ริบบิ้นกากเพชรใสเบอร์2นะคะ ยาวอยู่ที่ 15-18 เซนติเมตรนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ พับริบบิ้นเข้ามาค่ะ ปลายริบบิ้นห่างกันอยู่ที่1นิ้วนะคะ ปลายริบบิ้นผ่าน1นิ้วแล้วก็กดให้เป็นรอยค่ะ เราจะขึ้นฐานสีนะคะ เราจะเอาด้านสั้นขึ้นข้างบนนะคะ เส้นที่1ออกมาค่ะ เส้นที่2ประกบเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ประกบเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ลอดกลางเส้นที่1เส้นที่3เข้าไว้ตรงกลางค่ะ อันนี้ถ้าทำเป็นตัวเปล่าไม่ต้องใส่เหรียญนะคะ แต่ถ้า จะใส่ใบเหมือนพี่พรคือใส่เหรียญเลยก็จะใส่เหรียญไปเลยนะคะ แล้วก็พับตามความถนัดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายสอดกับเส้นแรกที่เราพับค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ทีนี้จะมีด้านสั้นกับด้านยาว เราจะสอดเก็บด้านสั้นค่ะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ กดให้เป็นรอยค่ะ ทำให้แน่นค่ะ ก่อนจะตีเทปใสเพิ่มความแน่นไปเลยนะคะ แล้วก็กลับด้าน ทีนี้มันจะอยู่คู่กันค่ะ มีเส้นยาวกับเส้นสั้น ทีนี้เราจะทำเส้นยาวนะคะ จะริบบิ้นค่ะ บิดไปทางด้านหลังค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้ในการประคองค่ะ หมุนไปทางด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ทำการหมุนหนึ่งรอบเป็นลักษณะรูปกรวยค่ะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ เส้นที่2ค่ะ จะริบบิ้นค่ะ บิดไปทางด้านหลังค่ะ ใช้นิ้วชี้ประคองไว้ หมุนบี้ไปทางด้านหลังอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ทำการหมุนหนึ่งรอบ ลักษณะรูปกรวยค่ะ เสร็จแล้วก็สอดค่ะ เส้นที่3ค่ะ จะริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ หมุนไปทางด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ทำการหมุนหนึ่งรอบค่ะ ลักษณะรูปกรวยค่ะ เสร็จแล้วก็สอด เส้นสุดท้ายค่ะ จะรีบไปทางด้านหลังค่ะ หมุนไปทางด้านหลังหนึ่งครั้ง หันไปทางด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำการหมุนหนึ่งรอบ ลักษณะรูปกรวยเสร็จแล้วก็สอด แล้วก็มาเช็คกลีบเรานะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้ว ทีนี้เราจะสอด ริบบิ้นตัวนี้นะคะ เป็นกากเพชรใส มันจะมีด้านหยาบกับด้านลื่นนะคะเราจะเอาด้านลื่นค่ะสอดเข้าไปนะคะ อันนี้เราจะสอดข้างบนนะคะลักษณะนี้นะคะ เราจะสอดข้างบน เสร็จแล้วก็จะตัดริบบิ้นให้เท่ากันค่ะ ถ้าตัดไว้เลยก็อยู่ที่ประมาณ 15-18 เซนติเมตรนะคะ นี่พี่พรจะทำอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ จะสอด ตัวที่สองค่ะ พอเราได้ครบทั้ง4เส้นแล้วเราจะเรียกคู่ใดคู่หนึ่งขึ้นมาค่ะ คู่ที่สองประกบคู่ที่หนึ่งค่ะคู่ที่สามประกบคู่ที่สองค่ะ คู่ที่สี่ ประกบคู่ที่สามค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการประคองค่ะ แล้วก็ใช้มือด้านซ้ายประคองข้างล่างนะคะเราจะทำการหมุน หนึ่งรอบค่ะใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายในการประคองข้างบนค่ะ พอเราได้หนึ่งรอบแล้วค่ะเราก็จะจับคู่แรกมาค่ะจะบี้ไปทางด้านขวาค่ะหมุนบี้ไปทางด้านหลังหนึ่งครั้งเสร็จแล้วเราก็จะสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ อันนี้พี่พรขออนุญาตใช้ที่หนีบช่วยนะคะ มันจะติดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จัดกลีบอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้คู่ที่สองค่ะ จะริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะหมุนริบบิ้นไปทางด้านหลังหนึ่งครั้งหันปลายเข้าหาตัวเองเสร็จแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ คู่ที่สามค่ะจะบี้ไปทางด้านขวาค่ะหมุนริบบิ้นไปทางด้านหลัง หันปลายเข้าหาตัวเองเสร็จแล้วก็สอดค่ะ ยกกลีบตัวนี้ขึ้นหน่อยนึงนะคะมันจะได้ไม่ติด จะได้ออกมาได้ง่ายแบบนี้นะคะ ทีนี้คู่สุดท้ายก็จะบี้ไปทางด้านขวาค่ะหมุนบี้ไปทางด้านหลังหันปลายเข้าหาตัวเอง เสร็จแล้วก็สอดค่ะใช้มือยกกลีบตัวนี้ขึ้น นะคะจะได้ไม่ติด เราได้มาลักษณะนี้เราก็มาจัดแต่งกลีบ ของเรานะคะ ทีนี้พอเราพึงพอใจในกลีบของเราแล้วเราจะทำเส้นนี้ค่ะ จัดริบบิ้นค่ะหมุนไปทางด้านหลัง ลักษณะนี้นะคะ หมุนไปทางด้านหลังลักษณะนี้ค่ะแล้วก็หันไป กลับเข้ามาค่ะสอดเข้าตรงกลีบตรงนี้ค่ะ น้องจะโผล่มาตรงนี้นะ น้องจะโผล่มาตรงนี้ค่ะ ในช่องนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ประคองกลีบเข้ามา น้องก็จะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ นี้จะริบบิ้นค่ะบิดหมุนขึ้นไปข้างบนแล้วก็หมุนปลายกลับเข้ามาหาตัวเอง เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะรูปกลวยแล้วก็สอดเข้าใต้กลีบตรงนี้ค่ะ สอดเข้าใต้กลีบตรงนี้นะคะ ขออนุญาตใช้ที่หนีบนะคะ ถ้าใครมีแหนบก็ใช้แหนบได้นะคะในจุดนี้เนาะ น้องก็จะโผล่มาข้างหลังค่ะ ก็ประคองกลีบเข้ามาข้างในค่ะ น้องก็จะมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ตัวที่สองค่ะจะริบบิ้นค่ะไปทางด้าน หลังค่ะปลายไปทางด้านซ้ายแล้วก็หันไปริบบิ้นกลับมาสอดเข้าตรงกลีบ สอดเข้าตรงกลีบตรงนี้ค่ะปลายริบบิ้นจะโผล่อย่างนี้ค่ะประคองกลีบเข้ามา เป็นลักษณะนี้นะคะแล้วก็จะริบบิ้นขึ้นไปข้างบนแล้วก็หมุนปลายกลับเข้ามาหาตัวเอง ลักษณะนี้ค่ะเสร็จแล้วก็สอดเข้าใต้กลีบตรงนี้ค่ะยกกลีบตรงนี้ขึ้น แล้วก็สอดเข้าไป ประคองกลีบเข้ามาข้างในค่ะแล้วจัดกลีบไปเลยนะคะ ตัวที่สามค่ะจะบี้ไปทางด้านขวาค่ะหันปลายกับริบบิ้นไปทางด้านหลังปลายริบบิ้นไปทางด้านซ้ายหันปลายริบบิ้นกลับเข้ามาแล้วก็สอดเข้าตรงกลีบตรงนี้ค่ะ หมุนริบบิ้นขึ้นไปข้างบนหันปลายริบบิ้นกลับเข้ามาหาตัวเองเสร็จแล้วก็สอดเข้าใต้กลีบ ตรงนี้นะคะ จากริบบิ้นค่ะบีบไปทางด้านหลังปลายริบบิ้นไปทางด้านซ้ายหันปลายริบบิ้นกลับมาสอดเข้ากลีบตรงนี้ แล้วก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ ประคองกลีบเข้ามาจากริบบิ้นไปข้างบนหมุนปลายริบบิ้นกลับเข้ามาหาตัวเองเป็นลักษณะรูปกรวยสอดเข้าใต้กลีบตรงนี้ค่ะ ประคองกลีบเข้ามาข้างในค่ะ พอเราได้ลักษณะนี้แล้วเราก็จะตัดทิ้งค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งไปเลยนะคะ เพราะพี่พรจะใส่ใบนะคะ เราไม่ตกแต่งใส่ใบก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใส่ใบก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะอันนี้พรจะตกแต่งใส่ใบ ก็จะใส่ปืนกาวค่ะ ใส่ใบ6แฉกค่ะ จัดแต่งให้เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกพุดซ้อนสีทูโทนแบบที่2นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ